หนังสือเหรอ
หัดตัว เก่ง
ภูบอยกำลังเขียนหนังสืออยู่นะ พี่ต้นน้ำสอนเหรอครับ เหรอพี่ต้นน้ำสอนเหรอ ตั้งใจเขียนมากเลยนะเราเนี่ย สอนพ่อได้ไหม สอนพ่อเขียนหนังสือได้ไหม เขียนกอไก่หรือเปล่า ภูเขียนให้พ่อดูเหรอ
ต้องสะสมต้องสะสม จังหวะไฮโซ
<laughs> ดูจับดินสอเขียน <laughs> โอ้ย
มันจะเก่งเกินคนนั่น ที่จะน้ำเล่น เล่นน้ำพุ ภูเขียนหนังสือ
วันนี้นะวันนี้นะวันนี้ที่2 กันยา 2558นะ ย่าช่วยเราเลี้ยง โอบอยด้วย วันนี้แม่บินหยุดงาน อยู่บ้านการพี่ต้นน้ำไปเล่นไปเรียนดนตรี ภู ทำกันบ้านอยู่บ้านเหรอโอ้โหเขียนใหญ่เลย ใครสอนนะครับใครสอนภูเนี่ย พี่ต้นน้ำเหรอ
ย่าสิ
เอาย่าสอนเหรอ
ย่าเอามาให้เขียน
เอาย่ามาให้เขียนย่าเป็นคนสอน
ให้จับดินสอขีดขีด